นี่คือเส้นทางสีแดง ในวันที่ 5 ของกิจกรรม พวกเราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เลยอำเภอบ่อพลอยแล้วก็จะเดินทางไปที่อำเภออู่ทอง ขณะนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณสัก 12 ขอโทษ 14.00 น.นะฮะแล้วก็แดดก็กำลัง แรง นะฮะ พวกเราก็คิดว่าปั่นตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า60 กิโล นะฮะ ในขณะที่เมื่อวาน พวกเราปั่น จาก อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีมาถึงที่กาญจนบุรี ระยะทางประมาณ125 กิโล ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดที่เราเคยปั่นจักรยานมานะฮะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะฮะแล้วก็ ในขณะที่พวกเราจะต้องปั่นให้ถึงที่หมายเนี่ย ก่อนเวลาประมาณ 16.00 น.นะฮะเนื่องจากว่ามี ข้อมูลของผู้ที่สูญเสีย นะฮะ รออยู่ ข้างหน้า นะฮะซึ่งเราก็คงจะต้องปั่นให้ถึงเป้าหมาย ในเช้าวันนี้ พวกเราได้ ทดลอง บันทึก ภาพเสียงนะฮะ คือถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่ พวกเรานั่งคุยกัน นะฮะก่อนที่จะออกเดินทาง เพื่อที่จะได้ชี้แจง เหตุผลนะฮะแล้วก็แค่จริง ในกรณีที่พวกเราได้ ขึ้นเวที ของพันธมิตร ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะซึ่งพวกเราได้ ถ่ายคลิปไปแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าเมื่อ จะ ส่งให้กับทางสื่อมวลชนก็ปรากฏว่า คุณภาพของภาพและเสียงเนี่ยไม่ค่อนข้าง ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่ชื่ออะไรครับ
ถูกต้อง
ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณแทนพี่น้องเสื้อแดงด้วยครับผมขอบพระคุณครับ
ผมคงต้องส่งแค่นี้เพราะว่าผมจะต้องไป
ครับ ครับ ก็ปรากฏว่าคุณภาพของภาพและก็เสียงเนี่ย ไม่ชัดเจนพอนะฮะก็เลยทำให้ เราต้อง ถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะในวันศุกร์ นะครับซึ่ง ถ้าหากว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยก็เชื่อว่า เราก็สามารถที่จะส่งคลิปวิดีโอให้กับสื่อมวลชนได้เผยแพร่ให้กับพี่น้องเสื้อแดงได้เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรทำไม เราถึงต้องขึ้นเวที ของเสื้อเหลืองในวันนั้นนะฮะ พวกเรามีความ เจตนาหรือว่ามีเจตนาที่จะไปจับ มือกับ พันธมิตรจริงหรือว่าการจับมือเป็นเพียงแค่ สัญลักษณ์ของการทักทายแล้วก็การโอภาปราศัยนะฮะซึ่ง ก็จะได้ถือโอกาสชี้แจงณ นี้ก็มีนักปั่น2คนของเรานะฮะกำลังยืน ทำธุระส่วนตัวอยู่ตามที่เห็น ในภาพนะฮะแล้วก็ขณะนี้ทุกคนก็กำลัง พักผ่อนกันอยู่ นะฮะ นี่คือ จุดที่เรายืนอยู่ นะฮะซ้ายมือจะเป็นอำเภอบ่อพลอยแล้วก็ขวามือจะเป็นอำเภออู่ทองนะฮะ ทางหลวงหมายเลข3342นะครับ นี่คือ แสงแดดของบ่ายวันนี้นะฮะแล้วก็ การปั่นวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้กำลังพอสมควร ผมมีความรู้สึกว่าการโจมตีการให้ร้ายกันเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย นะฮะเพียงแค่เราอยู่ที่หน้าจอแล้วก็สะบัดนิ้วไม่กี่ทีเนี่ย เราก็สามารถที่จะชมใครหรือว่าสามารถที่จะด่าใครก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบนะฮะ การกระทำกับการ อยู่หน้าจอนี่มันต่างกันนะฮะอันนี้คือลักษณะของคนที่ลงมือทำก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้ในขณะที่การที่จะอยู่หน้าจอกันด่ากันเนี่ยมันง่ายนะฮะ ไม่เป็นไรฮะคำชมหรือคำด่าอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะก็ไม่ค่อยมีผลกับเราเท่าไหร่นะฮะ ใครชมเรา ก็ขอขอบคุณ และก็ขอให้เจริญเจริญ ใครที่ด่าเรานะฮะ ก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขอให้เจริญเจริญ นะฮะ ใครที่เคยเข้าใจเราผิดนะฮะหลังจากที่อาจจะได้รับฟังข้อมูลใหม่จากการชี้แจงของเราเนี่ยนะฮะให้อภัยเราไม่ถือโทษโกรธเรา ก็ขอขอบคุณ นะฮะแล้วก็ขอให้เจริญเจริญ นะครับ ก็ ขอจบภาพการ จบ การบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็มีความคืบหน้าก็จะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าขอส่งท้ายไปนิดนึงว่า กิจกรรมเส้นทางสีแดง ก็จะเดินหน้าต่อไปตามปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะฮะ ระยะเวลาทั้งหมด 28 วัน 20 จังหวัด 2,438 กิโล ก็จะต้องเป็นไปตามนั้น ขณะนี้เราทำกิจกรรมมาได้ประมาณ 5 วันนะฮะแล้วก็ผ่านมาแล้วประมาณ 3 จังหวัด เหลืออีก 17 จังหวัดที่เราจะต้องเดินทางต่อเราเดินทางมาแล้วประมาณ 200 กว่ากิโลหรือประมาณ 300 กิโลนะฮะก็เหลือระยะทางอีกประมาณ 2,100 กิโลเศษๆที่พวกเราจะต้องเดินทางไปนะฮะ และพวกเราจะเดินทางตามกำหนดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พวกเราจะต้องถึงเป้าหมาย นั่นก็คืออำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ บ้านเกิดของท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร แล้วพวกเราจะนำป้าย ผืนนี้ ที่มีข้อความ ที่เป็นคำขวัญของโครงการว่าสามัคคีรวมพลัง นำทักษิณกลับมานะฮะ ป้ายผืนนี้ จะต้องไปติดอยู่ที่ หน้าบ้าน ของท่าน นายกนะฮะ สิ่งที่พวกเราทำ เป็นสิ่งที่พวกเราทำขึ้นด้วยความตั้งใจของพวกเราเอง นะฮะไม่ได้มีใครไหว้วาน ไม่ได้มีใครว่าจ้าง ไม่มีใครขอร้อง เราทำ ในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะที่ยืนต่อหน้านี้เนี่ยคือ คุณลุงแดนนะฮะคุณลุงแดนครับทักทายนิดนึงครับ คุณลุงแดนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 73 ครับผม
<laughs> ปั่นจักรยาน มานานแล้วยังครับ
เริ่มปั่นระยะหลังประมาณ7 ปีครับผม
ครับผมมาร่วมกิจกรรมเส้นทางสีแดงเที่ยวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ได้เพื่อนฝูงแล้วก็ได้ประสบการณ์มากมายครับ แล้วเราก็ได้น้ำใจด้วยครับ
สนุกตื่นเต้นดีไหมครับกับข่าวลือต่างๆของโครงการ
ดีครับสุดยอดเลย สุดยอดเลยถ้าไม่ได้มานี่เสียดายแย่เลยครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่ปีชาสวัสดีครับลุงปีชาครับ
ครับสวัสดีครับ
ทักทายนิดนึงได้ไหมครับคุณลุงปีชาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็68 ปีกับ6 เดือน
เหรอครับผมปั่นจักรยานกับพวกเราเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับสนุกคึกคืนดี
ครับ
สบายไม่เครียด
ไม่เครียด รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับ ข่าวลือต่างๆของโครงการ
ก็มันเป็นอย่างที่ก็เป็นสอนเราให้ทำอย่างหนึ่งแล้วเรามาทำก็เป็นว่าเราอีกอย่างหนึ่งมันก็กระไรอยู่
การวิพากษ์วิจารณ์ ครับผม
ให้เราพยายามดึงเสื้อเหลืองมาเป็นพวกเราให้ได้พอเราโอบเข้าไปหน่อยหนึ่งก็เล่นเราซะแล้ว
<laughs>
มันยังไงกันอยู่ช่วยดูกันหน่อยก็แล้วกัน
ครับผม จะเดินทางไปถึงเป้าหมายกับพวกเราไหมครับ
ไปครับถ้าแม้ไม่ไหวก็จะนั่งบนรถเนี่ยไปครับ
นี่ <laughs> ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเดินทางต่อไปขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ
นั่นก็เป็นข้อมูลของ นักปั่นอิสระที่เข้ามาร่วมกับกิจกรรมของพวกเราตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะคุณลุงแดนอายุ 73 แล้วก็ คุณลุงปรีชานะฮะเป็นอดีตทหารอากาศอายุ68 แล้วนะครับ ในวันที่ 12 กุมภานะครับในวันสุดท้ายเนี่ยป้ายผืนนี้จะต้องไปติดอยู่ที่หน้าบ้านของ ท่านนายกทักษิณนะฮะอย่างที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่นี้ว่าพวกเราทำขึ้นมาเองโดยที่ไม่มีใครไหว้วานไม่มีใครขอร้องพวกเราทำทุกอย่างในสิ่งที่พวกเราเชื่อว่าเป็นความถูกต้องและ เรียกร้องความยุติธรรมให้กับท่านนายกนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็น ลายมือของพี่น้องที่ได้ฝากไว้นะฮะ ตลอดระยะ ทาง200 กว่ากิโลที่ผ่านมานะฮะ อยากให้ทักษิณกลับมานะครับ โจ้เสื้อแดง ขอให้ถึงเชียงรายโดยปลอดภัย คุณ นุจรีรจนากร ขอให้กลับบ้านโดยเร็ว แดงกาญจนบุรีคิดถึงขอให้สู้ๆนี่คือน้ำใจและก็กำลังใจให้พวกเราเดินหน้าต่อไป ที่นัน แสงอุทัยสวนพึ่งนะฮะนปช.ประสานกู้ฉินชัย ที่ประสานกู้ฉินชัยเป็นหนึ่งในผู้สูญเสียที่เรา ได้พบนะฮะในระยะ5วันที่ผ่านมานะฮะที่จังหวัดกาญจนบุรี เราได้ทำการสอบถามนะฮะบันทึกข้อมูลแล้วก็ให้กำลังใจพร้อมกับได้มอบเงิน เยียวยาที่พี่น้องจังหวัดนครปฐมและก็ราชบุรีฝากพวกเรามาแล้วก็ข้อมูลของพี่ประสานกู้ฉินชัยก็จะได้นำไปเผยแพร่ต่อไป นะฮะ คุณสุพันธ์ปัญญาเตรียมจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่จัน กรรักแดงเป็นกำลังใจให้สู้ๆสิริกรโพสุขแดงกาญจนบุรี ขอให้ท่านกลับมาเป็นขวัญใจประชาชนเร็วๆนะครับ นะฮะ นี่คือตัวอย่างนะฮะ สำหรับผู้ที่ได้ชมคลิปนี้ นะครับผมอยากจะขอเชิญชวนว่าไม่ว่า ท่านจะเป็นใครก็ตามนะฮะถ้าหากว่าท่านคิดว่ากิจกรรมของพวกเรานี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อคนเสื้อแดงนะฮะแล้วก็ไม่ได้ยึดติดแล้วก็ผูกขาดกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพวกเรากำลังเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ ท่านนายกทักษิณนะฮะขอให้ออกมาร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะฝากป้ายในลักษณะนี้เนี่ยมาให้กับพวกเราไปมอบให้กับ หรือว่าไปผูกไว้ที่บ้านของท่านนายกทักษิณในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่สันกำแพงขอให้นำมามอบให้กับพวกเราตามรายทางนะฮะพวกเราจะขอบคุณมากนะครับขอบพระคุณมากทุกท่านครับสวัสดีครับ